เรามา Go Wholesale นะฮะ โอ้โห ดูดีมากเลย
Your destination is on the left.
ว้าวยำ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 
อืมของครบ ผักผลไม้ไม่ต้องพูดถึงเพียบ นู่นอ่ะ นู่น ราคา โอ้โห สุดยอด ดีๆ ทั้งนั้นเลยอะครับ ราคาดีมาก แคนตาลูป
แต่ป้าเคลสามห้าบาทเองอ่ะ นักเก็ตรุ่น hot and spicy น่ากินมาก
ตู้เย็นไม่พอแล้วครับที่บ้าน คือแบบของมันของดีด้วยไง แล้วราคาไม่แพง โอ้ราคาน่าคบมากเลยสำหรับฮามาจิ โอ้ ของโปรดอ่ะ อูนิอ่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทเองอ่ะ ชอบตรงที่เขามีการแบ่งให้แบบถุงใหญ่ ถุงกลาง ถุงเล็กอ่ะ คือเราเลือกได้ไง กระเทียมสไลด์ หอมเจียว โอ้ของโปรด ว้าว โทมาฮอคโอ้โห ไทยวากิวนะฮะ เฮ้ย ราคาดีว่ะ ของแบบว่าพรีเมียมเลย พรีเมียมก็มี อีก section หนึ่งที่เราชอบกันมากนะครับ คือชีสเพียบเลยใช่ไหม มีแบบตัวเลือกให้เลือกเยอะอะ ซาลามี่ for me ดูดี โอ้โห นี่นี่เซตนี้ นี่ นี่มี platter พร้อมกินด้วยอ่ะ
ยำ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 
นี่เลย เอามาเลยนี่ มากินเล่น ร้อยกว่าบาท กำลังดีเลย
ยำยำยำ
ยำ ยาวไปถึงนู่นมีปลาหลากหลายมาก และมีพรีเมียมครับ โอ้โห นี่ เก๋ามุกมังกร กั้งแก้วก็มีนะฮะ lobster กุ้งมังกร ที่นี่พรีเมียมจริงๆ นี่ ตัวยักษ์ มีหลายรุ่นหลายจากหลายประเทศด้วยอ่ะ สำลี ปลานะ ไม่ใช่สำลีมังกร นี่มีมงพร้าวด้วยข้างหลัง อันนี้จัดปลาได้สวยมาก คือของที่แบบไม่ค่อยเจอในตลาดอ่ะ ปลาดีๆที่นี่ก็มี เบาๆนะครับ เบาๆวันนี้ ตอนแรกว่าจะไปตลาดอะไรแถวนี้แหละ แต่เออนึกออก เอ้ย Go Wholesale นี่แถวนี้นี่หว่ามาเปิดตรงเนี้ย Go Wholesale รามคำแหง กลับมาแน่นอนนะฮะ แล้วเจอกันคราวหน้าชุดใหญ่แน่นอน วันนี้มาแบบ quick quickie quickie นะ